เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะก็จะเป็นคลิประหว่างทางนะคะ เป็นเรื่องราวระหว่างทางนะคะ ที่เราได้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และเราก็ได้ผ่านวัดนี้นะคะ ซึ่งเราเห็นแล้วว่าเป็นวัดสีขาวสวยสะดุดตานะคะ เราก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ แวะเข้ามากราบพระขอพรด้านในกันนะคะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดหินแท่นลำภาชีนะคะ อยู่ตำบลหนองไผ่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ขับรถแค่แป๊บเดียวเองนะคะ แล้ววัดนี้นะคะก็อาจจะเป็นวัดที่อยู่ระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะมุ่งหน้าไปจังหวัดราชบุรีหรือสวนผึ้งนะคะ ใครที่จะไปเที่ยวที่สวนผึ้งหรือว่าเที่ยวกาญจนบุรีสวนเมเปิ้ลหรือว่าเส้นทางไปน้ำตกไทรโยคนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาไหว้พระกันก่อนได้นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นโบสถ์สีขาวนะคะ ด้านข้างก็จะมีเรือสำเภานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายด้านในวัดกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราวและประวัติศาสตร์เราอาจจะไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรบกวนเพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านไหนที่มีความรู้นะคะ ก็มาเม้นบอกกันได้นะคะ เอกลักษณ์ของโบสถ์นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ที่อยู่ บนเรือสำเภานะคะ สำเภาสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆวัดกันก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอาจจะถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบรรยากาศจริงของจริงจะสวยมากเลยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆนะคะที่มาเที่ยวนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีเขียนนะคะ เป็นอุโบสถนะคะสำเภา ร้อยล้านนะคะ ด้านหน้าโบสถ์นะคะ ก็จะมีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นองค์สีเหลืองทองเลยนะคะ ยังไงก็จะมาไหว้สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปด้านในโบสถ์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปไหว้พระประธานด้านในโบสถ์นะคะ ด้านในโบสถ์ก็จะสวยสดงดงามเหมือนกันเลยนะคะ ยังไงก็ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวย คู่กับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ที่จะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ค่ะหลังจากที่เราไหว้พระด้านในโบสถ์เสร็จนะคะ เราก็จะเดินออกมาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะคะก็จะมีจุดไฮไลท์สำคัญนะคะ จุดที่ให้เราได้ไปกราบพระขอพรกันอีกหลายๆจุดเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีธรรมะสอนเราด้วยนะคะ ปิดหูปิดตาปิดปากและเปิดใจนะคะ ก็จะเป็นธรรมะดีๆนะคะที่ สอนเรานะคะในรูปแบบของสื่อต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราได้เข้าใจง่ายนะคะ ก็จะมี จุดถ่ายรูปจุดเช็คอินอีกหลายจุดนะคะที่สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ที่เราให้การเคารพนับถือนะคะ อย่างด้านหน้าก็หลวงพ่อทันใจนะคะ มาขอพรได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ